الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Karena alhamdulillah selamat Hari Raya Idul Adha. ก็ความสุขความสันติ ให้กับพวกเราทุกคนในวันนี้ นิดนึง แต่วันนั้นก็ผมไม่ใช่หนึ่งที่นี้ฉุกเฉินก็เรียกว่าฉุกเฉิน ตั้งโทรศัพท์เราบางสั้นโตเดี๋ยวนี้ <laughs> ตั้งโทรศัพท์ไปดู บางชวนเราเนาะ ดีว่าผมมาเนาะจริงๆแล้วทุกคนเขาโตขึ้นมาเขาอัดแจ้งอัดเพลงมาเป็นอาชีพเลย
แสดงว่าตอนนี้นั้นเจ้าของห้องอัดนั้นโยกแขแบบจนตำรวจในเต็มทีแต่เดี๋ยวเพื่อเข้าตากรรมการ เอาเลยครับ
เอากันนั้นไปเสียเวลาพอดีที่ลงไปมายังวันศุกร์ไปคนกัน
เอาเลยเอาครับ
ตามที่ก็เนาะเพลงไหนเลยตามที่ก็
ครับ นำตาตัวเสีย
น้ำตาโตเสีย จัดให้เนาะจัดให้แต่ว่าถ้าหมดติดเมื่อหวากันแล้วมาอัพด้วย
ครับ จัดให้ครับ
นึกก่อนเลย
อย่างนึกนั่น
เสียนี่คือคนปัดกวาดมัสยิด ปัดกวาดมัสยิดทำความสะอาดมัสยิดหรือดูแลบริเวณมัสยิดบริเวณมัสยิดนั่นคือโตเสียบางทีเด็กๆไม่รู้ที่ใครโตเสียโตของฉันหรือโตของใครชื่อเสียอันนั้นเนี่ยไม่ใช่นั่นคือความหมายโตเสียนี่คือคนเตะปัดกวาดทำความสะอาดมัสยิดดูแลบริเวณมัสยิดนั่นคือโตเสีย เนาะเรามารับฟังและรับชมนะวันนี้ เกิดมาจนและต้องทนขยัน ทุกทุกวัน ต้องทำไปทั้งปัดกวาดถู มาสายิดต้องมอบอุทิศ ด้วยกายถวายเพื่อตัวอัน เนียดในใจ เราทำได้ขอให้คลายกังวลและตื่นนอนตอนเช้า ก็ปัดกวาดทั้งขยะเศษกระดาษทุกแห่งหนแล้วตีกรองเรียกผู้คนอาสา ตะโกนหรือที่เรียกว่าบังแล้วตู สุดบ้อง ปฏิหา ได้แล้ว มีงานมากถึงไม่ลำบากสงสารแม่ยาโรคความความยากจนก็ ช่วยคนจน ขอ สดาต้องเป็นเท่าสะทันทีขอวอนมุสลิมทั้งหญิงชายได้โปรดเห็นใจ
มอบรางวัลก่อนนะครับ เสื้อ
อ๋อถึงวันเรือทุกวันชอบ
นะครับนี่คือเพลงน้ำตาโตเสียนะครับ คงจะเป็นโตเสียรุ่นก่อน นะครับเพราะว่ายังตีกลองอยู่เลย ในการเดินเก็บข้าวสารนะแต่โตเสียวันนี้มันอยู่ไฮเทคแล้ว คงจะไม่เดินเก็บข้าวสารแล้วเนาะ คงจะเก็บ อีกรอบนึงรางวัล5 บาทขอประชาสัมพันธ์บัตร จับหางบัตรในกรณีของพี่น้องที่จีหลังวันศุกร์ ขอเชิญพี่น้องลงชื่อที่โต๊ะลงทะเบียนพร้อมรับของที่ระลึกจากมัสยิดนะครับ ไม่รู้ว่า อาจารย์ชวนลง เลยไหม นะครับลงชื่อด้วยเนาะ เจ้าหน้าที่เครื่องเสียงของเรา มารองอะไร
ทำไมเราต่างแตกกันเพราะเหตุใด แต่ความคิดไม่ตรงกัน ติดกันได้ยังไง สนุกหัวใจ ยังไง ยังแค่นี้ความสุขในใจ เผยแผ่และเชิดชู เรื่องกันหูสักนิดจะผิดไหม เรื่องที่ผ่านมา ให้กันหมดไปเรื่องวุ่นใหม่ หัวใจ สามัคคี พร้อมกัน จะ นำติภาพด้วยบ้านเรา ให้เขาดูถูกทุกคนคนร้าย ยังไงกันสร้าง กัน
พอหลับตานึกก็ใต้วิดีโอนู่นเลยตาตาดู
อย่างแบบอย่างศาสดา
<laughs> ยิ้ม
ที่ได้เคยสอนสั่งรวมพลัง
ยิ้ม ยิ้ม
อย่าให้เขาดูถูกทุกคนก่อนได้ กันสร้างสรรค์ อิสลามมันยิ่งใหญ่เรียกความภูมิใจ ภูมิใจ เอาไว้ใส่พร้อม กัน
ครับนี่นักร้องมา ครับเดี๋ยว ดับเชือกก่อนดับเชือกก่อน
ตาแตกเลยพี่เลย
ครับ
ตาใจไม่ได้เลยพี่เลย รวมแบบไม่เลย
<laughs> ครับนั่นคืออาณาเขตจากใจของฮะดิษนะครับ ให้เราร่วมมือกันอย่าแตกแยกกัน นะครับ ช่วงนี้ จะเป็นช่วงท้ายของ รับรองนะครับว่าแบบนี้ไม่มีขายในท้องตลาด เพราะในท้องตลาดไม่ติดโบ นะครับอันนี้ติดโบด้วย นะรับรองว่าเป็นของ
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك.